D-Max แคปรถปีใหม่เลขไมล์หลักหมื่นผ่อนเบาๆแถมฟรีจัดทรงลงแม็กให้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะวันนี้เวก็อยู่กับสาวก D-Max นะคะ วันนี้เวจะพามาชมกับ Isuzu D-Max 1.9S นะคะ เป็นแคปปี 2023 คันนี้เลขไมล์เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานทุกจุดนะคะ ได้เป็นล้อกระทะจากโรงงานนะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้ได้นะคะ แต่งซิ่งแม็ก TE แม็กเวลให้ได้เลยนะคะ ลูกค้า ภายในของเขาก็จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ หน้าจอเรือนไมล์เลขไมล์เพียง 13,000 กิโลเมตรเท่านั้น หรือจะเป็นคันนี้นะคะ 1.9S นะคะ รถปี 2022 เลขไมล์ 17,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้ก็เดิมแท้จากโรงงานทุกจุดนะคะ จัดทรงลงแม็กให้เหมือนกันภายในของคันนี้นะคะ เหมือนกันกับคันเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับออปชั่น 2 คันนี้นะคะ เราให้ช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบโครงสร้างให้คุณลูกค้ามากกว่า 344 จุด ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกอไม้แน่นอน ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทตลอดอายุสัญญา ใช้เงินออกรถเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือสามารถยกหูสายด่วนได้นะคะที่ 0924478888 หรือเบอร์เว 0918730089 เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถรักคุณค่ะ